สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ ก็ สาธุสาธุนะคะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้ ลูกมีโชคมีลาภนะคะ ก็ขอให้ทำมาค้าขายขึ้นเด้อก็ ขอให้หน้าที่การงานการเงินลื่นไหลเด้อรักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ ก็จะปล่อยปลาไหลนะคะ กี่ตัวเนาะนี่ อ่าสองตัวอ้าวไปดีมีสุขเด้อ นะคะ ตัวที่สามค่ะ ตัวที่สามแล้วนะคะ ก็ตัวที่สี่ที่ห้าที่หกนะคะ อ้าวไปดีมีสุข นะคะที่ห้าที่หกแล้วก็ ตัวที่เจ็ดนะคะ อ่าตัวที่เจ็ดแล้วนะคะ ตัวที่แปดค่ะตัวที่แปดนะคะ ที่แปดแล้วก็ตัวที่เก้าขอให้หน้าที่การงานการเงินลื่นไหลนะคะตัวที่เก้าแล้ว อ่าตัวที่สิบนะคะ อ่า สิบเอ็ดนะคะ ก็สิบสองตัวนะคะอ้าวรักษาเนื้อรักษาตัวเด้ออืมไปไปเอาไป ไป ไปไป ไปนะคะ ไป อ่าหาอยู่หากินอ้าว อืม ก็รักษาเนื้อรักษาตัวเด้อ อ่า ให้ครอบครัวของป้าคำใสอยู่เย็นเป็นสุขนะคะไปไป ไป อืมไป นะคะ ก็ไปแล้วนะคะ ขอให้ไป เจออาณาจักรใหม่นะคะ ไปเลยค่ะ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ป้าคำใสก็หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ นี่แหละบอกให้รักษาเนื้อรักษาตัว ไป รักษาเนื้อรักษาตัว นะคะหมดทุกข์หมดโศกแล้ว หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ ขัดได้ข้องนะคะ ก็ป้าคำใสก็ปล่อยปลาไหลนะคะ เดี๋ยวก็ฝนก็ตกค่ะ นะคะ เดี๋ยวฝนก็ตก ก็จะมาเปิดร้านก่อน ก็จะมาเปิดร้านนะคะ มาแต่ตลาดค่ะ มาแต่ตลาด มาใหม่สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สีแดงก็มีนะคะ สีแดงสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกกุหลาบก็มี สีเขียวก็มีค่ะ แล้วก็สีออกอ่าดำก็มีนะคะ ดำขาวก็มี แล้วก็ มีสีแดงด้วยนะคะ แล้วก็มีลายลิซ่าด้วย มีสีเขียวด้วยนะคะ อ่า สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ หลายลายหลายหลากสีเลยนะคะ เนาะ ก็สีสวยมากเลยนะคะ มาใหม่แล้วนะคะ คือเขาสั่งตัดก็ตัดมาเลยนะคะ
เรื่องเยอะ ทำไมเราต้องมีปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายยายสมอนเจ้าแต่งตัวโลด เออ ว่าไม่มีชื่อลำก็บอกว่าไม่มีชื่อยายลำ ก็บอกชุดนี้ก็ไม่สวย
นี่ค่ะ ก็ สีสวยมากนะคะ ก็เดี๋ยวนะคะ ก็สีสวยๆทั้งนั้นเนาะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ สีสวยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็ลายนี้ก็สวยนะคะ ก็สวยๆนะคะ สีสวยมากนะคะ อันนี้ก็ชุดละห้าร้อยส่งฟรีนะคะ กางเกงกระโปรงนะคะ แล้วก็มีผ้าคามแบบพิมพ์ลายมาแล้วนะคะ สีสวยๆ แล้วก็ผ้าถุงผ้าใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็มีผ้ามัดหมี่ด้วย ก็ ผ้ามัดหมี่ก็หกร้อยพร้อมส่งนะคะ แล้วก็กระโปรงนี้ก็สองร้อยห้าสิบ อ่าพร้อมส่งนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ เท่นะคะ มีกระเป๋าด้วยนะคะ แล้วก็เอวใหญ่ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ สีสวยๆทั้งนั้นนะคะ มีเสื้อผ้าขาวม้าหมักอ่าหมักโคนก็เสื้อแขนสามส่วน คอกลมคอจีน แล้วก็เสื้อคลุมนะคะ ผ้าขาวม้าหมักโคน แล้วก็เสื้อผ้า อ่าคามพิมพ์ลายด้วยนะคะ แล้วก็มีชุดเสกด้วยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ คนที่อุดหนุนป้าคำใสแล้ว คนที่ยังไม่อุดหนุนก็เชิญนะคะ เชิญค่ะ อ่า ผ้าอ่าแบบว่าเสื้อผู้ชายก็มีเด้อค่ะ แขนสั้น มีสี อ่าน้ำเงิน สีแดงนะคะ แล้วก็สีฟ้า สีเขียว สีเหลืองนะคะ ก็มีสีน้ำตาลด้วยนะคะ ก็สวยๆกันทั้งนั้นนะคะ ก็เชิญเลยนะคะ กระโปรง ก็กระโปรงยาวเหมือนแบบนี้ก็มีหลายสีนะคะ มีสีแดงอันนี้ลายลิซ่านะคะ ลายลิซ่าก็สวยมากนะคะ ใส่แล้วใส่กับเสื้อขาวก็สวยนะคะ
ถุงเขียวบอก
<coughs> ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่ เคยมาอุดหนุนป้าคำใสก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วก็ เอฟ ซี ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ อ่าก็อย่าลืมอ่า กดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ ดูโฆษณาด้วยนะคะ สาธุสาธุ นะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามขอบพระคุณมากๆค่ะ